โอ้ย เสียเว้ย
งามงาม บ่เหลือ บ่เหลือ
โตละ ได้ ไผเอาไผก็ถือ เดี๋ยวเลี้ยง
เดี๋ยวมาแล่นสิปั๊มน้ำมาใส่หนองนี่นะ มันหลาย
เอาบิดแล้ว
โอ้โห ถูกเลย ไปครับ มึงใส่เขาแล้ว มึงยังดีนะ หัวถูกเลย
เอาตึงแห้งหมุนน้ำให้แม่เนาะ
มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น มันเต้นดงไหม
บ่ แต่ว่าเอาไป
โอ้ ตาย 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 พี่น้อง โอ้ ไหลแล้ว หุย หุย เฮ้ย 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 แม่ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แม่ ว้าย งามแท้ว่ะ หุย ปลาขาวแม่งามแท้
เออ ปลาขาว ปลายังนั่น มันเป็นปลาขาว
ตะเพียนสวย ปลานิลก็ตัวใหญ่ ไซส์บิ๊กบิ๊ก มันมัน อุ้ย เฮ้ย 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 บางแน่มีแต่ไซส์บิ๊กๆ เลย พี่น้องเบิ่ง ไม่ ปลานิลตัวนี้แม่ เอ้ย ปลามันตัวใหญ่ๆ
ปลานี่แหควาย
โอ้ย งามงามงาม พุดพุด ปลาค่อขึ้นมาแล้วบัดนี้ เบียร์ปลานิลนั่นนะ ปลานิลหลายคักหลาย บ่ได้เล่นปลาค่อแล้ว
เดี๋ยวเอาปลาค่อ
ถืกว่า เอาปลาค่อก็พอละมัน
นี่ปลา ปลา ปลา ปลาเร็ว โอ้ย เก้าเลย คนละฟ้า โอ้ โดนอะปลาค่อ ขึ้นมาต่ำอะ ขึ้นมาเพิ่ม ยังน้อยที่ยังไม่ฮื้อเลย
ปลาดุกติ
ฮะ ว่านเหรียญว่านหัวกันบ่ใหญ่ อย่าไปซีเรียสมากมาย
ตัวงามเลย ลาบแซ่บแต่ว่า
งาม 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 งาม
ลาบแซ่บ ฮะ เหียขาดต้องตึกนั่ง เนี่ยไม่มันหัก คือบ่ได้
ไปทางพี้เด้ เอามาหามีเสียง ปลาลอง ลองเป็นเชิง
โอ้ พาวเวอร์ไปทางคนเลย มันก่อน
ข้ามฝั่งเลย
โอ้ย ผมเนี่ย โอ้ย ลากก็บ่ขึ้นมาเนี่ย
ว่ายังไงเพิ่มเนี่ย
งมแล้วพี่น้อง งมกันแล้วบัดนี้ เอางมกันแล้ว เทิงห้าวเทิงงมหมาแล้ว
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย เสียเว้ย
งามงาม บ่เหลือ บ่เหลือ
โอ้ เถียงไหม
<laughs> อยู่มาซอย เถียงใหญ่คักติ
ป๊อด เถียงก็ใหญ่คัก
อยู่มาซอย อยู่มาซอยเฮา
ลวดเอาเลย
ซอยเอาแม่
ซอยสิใหญ่นั่นน่ะ ลวดน้ำฮ้อนลวกเอาตัว
แต่เบิ่งนะ มันอยู่มา เถียงมึงนี่ เจ้าจับมาโดดเลย พูดเนี่ย เถียงบักใหญ่เลย
เถียงเลิกคักกันนะ
เออ เถียงใหญ่เลย ออก เพราะว่าจะหูดมามันก็
โอ้ มันอยู่ในเถียง มันหลบในเถียง เอาเบิ่งกัน เบิ่งกัน
ใกล้ๆ นี่
โอ้ย เถียงบักใหญ่ติ
ถือว่า
มีอยู่
มีอยู่ตัวนี้
เถียงใหญ่เด้
มีตัวใหญ่ตัวนั้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวแต่ว่า
โอ้ โอ้
พี่บอกพี่เต้น พี่เต้น พี่กลมเต้น
โอ้ งามงาม คุ้ม คุ้ม เที่ยวนี่
เถียงใหญ่เลย
โอ้ เจอเถียงใหญ่นั่นน่ะ
เถียงบักใหญ่ดิ
แล้ว โอ้ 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 ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วพี่น้อง
ขั้นนี้เดี๋ยวนะ ตัดตีนคนยังไง อย่าได้
ปักเร็วๆ ซะล่ะ
โอ้ ปวดเนี่ยอยู่ที่แรก
หาโตมีแต่ไซส์บิ๊กๆ โอ้ หมานว่ะงวดนี้ ไป หาโตมีแต่ไซส์บิ๊กๆ เอาไปอยู่นำหมู่บัดนี้
ไป เข้าไปอยู่นำหมู่
ลงทางนี่มันลงยาก
สองมือแล้วเว้ย
ดิ้นแล้ว เอ้า โอ้ สุดๆ อีกสองตัว
ยังมาอยู่คนแม่งเอ้ย เอานี่มันยังนำอยู่เลย
แพงขึ้น
โอ้ย มันปักถืกเส้นแล้วมันเส้นเลือดเฮาแล้วมัน
โอ้ มัน เอา สู้กันไป จัดเลยแง้มๆ มันบ่เหลือ
ผู้ข่อยไปเด็กน้อย ไปปล่อยเด็กน้อย เฝ้าอยู่ ป.5 ป.6 เนี่ย เฮ็ดอัน
บ่เหลือ
เนี่ยเป็นลูกนักดีเลยว่ะ เออ มันไหลมาเลย
ขึ้นจ่อคักแท้ปลา
เฮ้ย
วิ่งมาบ่อนยั่วแต่ว่า
บ่อนยั่ว
ตัวพองามนี่เด้
พี่สาวสร้างหลอดเนี่ย
เอ้า <laughs> โอ้ย ตัวนี้แหละแล่นมา <laughs> โอ้ย ยั่วคักยั่วเนี่ย
ยั่ว เด็กมันยั่วเลยรวมตัวบานเบอะ บวชครับจับเถอะ
<laughs>
ไม่อยากเจอกับเมีย
โอ้ อารมณ์ดี พ่อใหญ่ดอน
โอ้ เนี่ยแต่ปลาตะเพียน
บอกเป็นคือผ้าคือเหมือนหลังที่บ่มีอะ
เออ มาเบิ่งห่าวแล้ว ปลาก็เริ่มหมดแน่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังหลายอยู่ พี่น้อง
หลายดอก
ปลาก็ยังอยู่ เอ้า สิได้ส่ำใดแล้วบัดนี้ โอ้ เอาไปขายแล้ว สองเที่ยวแล้ว
มันตัวหนึ่งล่ะ
เห็นอยู่ตอนนั้น
ตัวหนึ่ง
โอ้ ดิ้นแฮงตัว โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ <laughs> โอ้ คุ้ม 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 อ๋อ เซียนเพิ่มคุ้มอะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ คุ้มเลย โอ้
บ่เอาดอก
เล่นน้ำดีแท้วะ
แดงใจวายเลย
เอ้ย งามงาม ตัวนี้แดง เกล็ดแดง
เกล็ดแดงเลย
งามงามงามพี่น้อง เอาพี่น้อง พยายามเฮ็ดแล้วบัดนี้ อุ้ย งามตัวนี้แม่ โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน ว้าย ปลาข่อพี่น้อง งามงามงาม ปลาข่อพี่น้อง ออกได้บ่ ล้วนสิมีแต่ปลานิล ไอ้ช่อน เขากัด กัด กัดว่ะ
กัดด่างอีกต่างหาก
กัด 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 โอ้ ไซส์ใหญ่พี่น้อง ไซส์ใหญ่ มื้อนี้เล่นแต่ไซส์ใหญ่เลยพี่นี่ โอ้โห เล่นแต่ไซส์ใหญ่เลยมื้อนี้ โอ้ สิเที่ยงแล้วพี่น้อง สิได้พักกินข้าวก่อน โอ้ ลุยต่อพะนั้นบัดนี้
พักกินข้าวก่อนนะพี่น้อง
เออ โอ้ สู้กันไป คุ้มอยู่ดอก คุ้ม คุ้ม อ้าว <laughs> ตึกมาแล้วก็มาลาบพี่น้อง นั่นน่ะ สิเฮ็ดลาบปลาเด้อครับ ปลานิล เฮ้ย ดุล
ลาบซอย
โอ้ ใส่ไข่มดแดงเด้อ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เนื้อมันครับ แดงอุ้ยหุยเลยบาด จาดจังหน่อยเนาะ <laughs> บักสองเก้า
เอามานำเยอะ
โอเค เออ ซอยเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ น่ากินว่ะ แซ่บแซ่บ เฮ้ย แม่มดแดงพี่น้อง ก้อยมดแดงมานี่ ว้า อีสานบ้านเฮา เอาแบบโบราณเฮานี่ล่ะ บ่ทันพอ ทันพอ ใส่อีกเฮามดแดง แดงพี่น้อง แต่หยาบๆ อยู่มดแดง โอ้ย ลาบปลาพี่น้อง เป็นตาแซ่บจ้ะ
มันอยากได้เด้อ
แซ่บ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  พอแยมหน่อยปรุงแล้วนะ โอ้
นี่นะ มันบ่ต้มเนี่ย
ปลาร้า
โอ้ ไปเอามาอีก
ตั้งตำเลยปะ
อยู่ต้นพุ่นเอา นี่นี่เนี่ย
น้ำปลา
ไปหน้าไปน่ะ นั่นไหม เดี๋ยวเห็นว่า
โอ้โหหมดเลย
นี่ไหม ต้องรอคันไป นั่นเนาะ
ผงนัวพี่น้อง ผงนัว <laughs> ว่าเหลียว่าได้แซ่บ
แม่งมาจ่อปลาแล้ว
น้ำลายแตกบัดนี้ น่ากิน
ปีนก
กุ๊กมือหนึ่ง ไป อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ พี่น้อง ก้อยปลา
หาหมอ ไอ้ต้มปลานิล
กลมๆ มัน
สุดยอด
แซ่บ
มันบ่แซ่บเลยหาหมอ
เอาให้เพิ่นเดือด ให้เพิ่นเดือดกันบัดนี้
เดือดมาจังหนัก
ตึกแล้วก็มาต้มพี่น้อง ฮอดยามกินแล้วบัดนี้ ทีมงาน โอ้ย น่ากินขนาดเลย ต้มปลาพี่น้อง กวด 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 เดือด เดือดแล้ว ปิดไปก่อน นี่พี่น้อง พูดไข่มดแดงใส่แล้วบัดนี้ ว้าย แซ่บคัก มดแดงเป็นฮังบัดนี้
กูเดียวก็อยู่นี่อยู่ เห็นอยู่
โอ้ แซ่บๆ
มดแดงตอด
โอ้ เอ้ย แซ่บ แซ่บ
บ่แซ่บ แซ่บ มดแดงตอดเนี่ย
เอ้ย ต้องแซ่บแล้ว แต่ผู้เฮ็ดกับมดแดงตอดแล้วพี่น้อง เอา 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 เออ กินข้าวปลาตึกปลามาได้ก็มาเฮ็ดกินพี่น้อง อีสานบ้านเฮา
วิถีชีวิต
เออ วิถีชีวิตอีสานบ้านนอกเฮา สู้ไป อ๋อ กินข้าวพี่น้องบัดนี้ อ๋อ แก่จักหน่อย แก่จักหน่อย
จวด จวด จวด
โอ้ หอยดอนน้ำทีมเลยนี่ อ๋อ ลาบปลา ลาบปลา ต้มปลาพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวไปตีลูกพี่ข่อยได้ลูกพี่
มาพี่น้องกินข้าวมาเนี่ย ทีมงานแหบางมวนเฮา มา มา ทีมงานแหบางมวน เอา พ่อใหญ่บนพาลุย มา ม่วนๆ กันเฮา ต้มปลาแซ่บ
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ ลาบปลา เจียวหมู เจียวหมู
เอาทีมงานมากินข้าวแล้วก็ลุยต่อ
เอาอีพ่อ
กินแล้วก็ลุยต่อพี่น้องโอ้ย
เอาไว้เยี่ยม
หุ่นปลา
ว่ามา
ลาบปลา ลาบปลา
สุดยอดเลย
สุดยอด สุดยอด แซ่บคัก แซ่บคัก
บ่ได้เห็นลาบปลา
แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่ได้เห็นลาบปลา
กินเหนือเป็นงัว
ทำตัวเลยสองเพิ่น ฮ้อน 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 เอากินข้าว กินข้าว หน้าพ่อใหญ่ดูนเนี่ยนี่
ลงตัวอีกเยอะเนี่ย
น้องปลาพ่อใหญ่ดูน โอเค โอเค เอาพี่น้อง พักกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้ว ทีมงานก็กินข้าวแล้ว ว่าสิลุยกันต่อพะนะ เอา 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 สู้ไป หว่านต่อไปแล้วผู้อยู่ปะเนี่ย หมานๆ คือเก่าหั่นละ เอา เจอกันใหม่พี่น้อง ข้ามฝั่งเลย